ความฝันของแม่เงี่ยมก็คืออยากจะให้หมู่บ้านมีความเจริญ อยากจะให้ลูกหลานเนี่ยกลับมาจากเมืองใหญ่ มาดูแลครอบครัวมาดูแลพ่อแม่ อันนี้ด้วยที่เป็นแรงบันดาลใจที่ให้สู้มา ชุมชนท่องเที่ยวบ้านนาต้นจันย้อนไปเมื่อ 10-20 ปีที่ก่อนที่แล้วมาเนาะโดยการรวมกลุ่มของผู้หญิงในหมู่บ้าน ก็ชวนกันมาตั้งเป็นกลุ่มทอผ้า เรามีของดีเป็นจุดขายคือผ้าหมักโคลนอาหารถิ่นข้าวเปิ๊บ location ในหมู่บ้านเรามีป่ามีเขามีลำธารแล้วก็มีคนมีองค์กรที่เข้มแข็ง ได้โอกาสตรงนี้ไปศึกษาดูงานที่ประเทศญี่ปุ่น ไปดูเกี่ยวกับต้นแบบโอท็อปต้นแบบโฮมสเตย์แพ็กเกจ packing ที่นั่นกลับจากญี่ปุ่นมาก็เอามาทำเรื่องท่องเที่ยวขึ้น หลังจากกลับจากญี่ปุ่นมา เรามาชวนใครใครก็ไม่เห็นด้วย ใครล่ะจะมาบ้านเราอ่ะบ้านเราเนี่ยไกลก็ไกล ทะเลก็ไม่มีดอกไม้ก็ไม่มีน้ำตกก็ไม่มี แม่ก็บอกว่า เนี่ยเราขายวิถีชีวิตเราขายภูมิปัญญาขายความเป็นมาขายเรื่องราวเดี๋ยวฉันจะทำนะฉันจะทำให้เธอดูแม่ก็ทำคนเดียว5 ปีเพื่อนๆที่เราไปชวนเขาเขาไม่มาทำเขาก็เห็นว่าเราทำแล้วมันเกิดรายได้ทำแล้วมันดีเพื่อนๆเขาก็มากันมาเป็น5 หลัง6 หลัง8 หลัง12 หลังเป็น23 หลังตอนนี้เขาก็มากันเยอะแล้ว ธุรกิจชุมชนในความหมายของแม่เงี่ยมนี่ก็คือเป็นธุรกิจที่ชุมชนน่ะบริหารจัดการกันเองมันต้องเริ่มจากตัวเราก่อนค้นหาตัวตนให้เจอว่าตัวเรามีอะไรที่จะสร้างจุดขายสร้างจุดเด่นให้มองเห็นสามารถจับต้องได้อย่างเงี้ยค่ะให้ตัวเรานี้รู้จักการบริหารการอยู่ร่วมกันการช่วยกันการจัดการชุมชนของเราจะรอให้แต่รัฐมาให้มันไม่ยั่งยืน
Might you walk courageously through the valley of your doubt.
ความยากของนี่คือการที่จะหล่อหลอมดวงใจมาเป็นหนึ่งเดียวโอ้ต้องใช้เวลาเป็น10 ปีไม่ได้ง่ายไม่ท้อล้มแล้วก็เอาอีก17 ปีแห่งการต่อสู้กว่าจะมีวันนี้เกิดขึ้นเนาะ
You are love, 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 love. You are love.
Yeah, you are.
ประธานนะคะคุณแม่เสงี่ยมถ้าได้คุยกับคุณแม่เขาแล้วจะรู้ว่าจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเราสามารถเอามาโคกันเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้หมดคนต้มผ้าก็ได้วันละ400 บาทคนทอก็มีรายได้อีกคนทำขนมเก่งก็เอาขนมมาขายปลูกผักแล้วเอามาขายที่บ้านของคนที่เขามาพักเขาอร่อยเขาก็หาซื้อต้นตออีกมันก็จะได้เป็นการกระจายรายได้เข้าสู่ชุมชนทุกอย่างค่ะ
ที่นี่เราจะไม่รับจนเยอะเกินเต็มก็คือเต็มเราอย่าคิดว่าทำท่องเที่ยวเป็นธุรกิจไม่ใช่เป็นอาชีพเสริมคือธุรกิจชุมชน เท่าไหร่ก็เท่านั้นเหตุผลที่เราทำอย่างนี้ก็เพื่ออนุรักษ์ของเดิมๆพัฒนาก็พัฒนาแต่ว่าเราไม่ทำให้จนเกินวิถีชีวิตเราแล้วก็เอาให้เป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะ ความสุขของแม่เสงี่ยมทุกวันนี้ก็คือชุมชนเกิดรายได้มีความเป็นอยู่ดีขึ้นเห็นได้ชัดเลยให้ลูกหลานเนี่ยได้กลับมาจากเมืองใหญ่มาดูแลลูกมาดูแลครอบครัวมาดูแลพ่อแม่ทำให้ครอบครัวอบอุ่นสังคมอบอุ่นสังคมอบอุ่นแล้วก็ในการพัฒนามันก็จะยั่งยืน
ก็ไม่เคยคิดเคยฝันที่จะได้กลับแต่มันเหมือนฝันนะคะมีความสุขมากๆนะคะได้อยู่บ้านได้อยู่กับลูกได้อยู่กับแม่ได้อยู่กับญาติญาตินะคะแล้วก็รายได้ก็ดี
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจที่เราได้กลับมาอยู่บ้านแล้วก็ภูมิใจที่เราเป็นคนที่นาต้นจันเนี่ยค่ะ
เที่ยวนาต้นจันกันไหม ปล่อยตัวปล่อยใจกับธรรมชาติ สายลมเย็นเย็นจากท้องทุ่งนา อากาศดีๆ เที่ยวนาต้นจันกันไหม ไปกินก๋วยเตี๋ยวพะรวง เสร็จบายสีสู่ขวัญ ชมวิถีชุมชน ทำผ้ามาโคลน เล่นตุ๊กตาบาโฮน ฝีมือคุณตาวง กินผลไม้สดๆจากสวน เที่ยวสุโขทัย ศรีสัชนาลัย ยังมีของดีมากมาย รอให้คุณทั้งหลายไปเที่ยวชม ลองไปพักโฮมสเตย์ ลองไปเที่ยวบ้านเรา คุณจะรักนาต้นจันทร์